สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวชุดเอ่อ SLC นะครับ SLC แปดหนึ่งสอง เอ นะครับผมชุดนี้ก็จะเป็น sub ขนาด สิบสอง นิ้ว สอง ใบนะครับผมแล้วก็เป็นกลางแหลม เอสแปด ครับเป็น แปด นิ้ว หนึ่ง ดอกแหลม หนึ่ง ดอกนะครับผมเป็นดอกโทเอเชียนนะครับผมชุดนี้ก็เป็นชุดสองคูณสองนะครับผมสามารถเสียบเสาได้แขวนได้ตั้งได้นะครับผมนี่นะครับนี่เป็นรุ่น เอสแปด นะครับผมก็ตอนนี้ก็สามารถ แขวนได้นะครับ แล้วก็เสียบเสาได้ครับนี่ครับด้านล่างจะมีที่เสียบเสานะครับ สามารถตั้งบนตู้ลำโพงได้เลยนะครับนี่นะครับ two in one ครับ three in one เลยนะครับชุดนี้นะครับ ส่วนข้างหลังก็จะมีแอมป์ในตัวนะครับนี่นะครับ จะมีแอมป์ในตัวนะครับหนึ่งตัวนะครับขับเป็นชุดสองคูณสองได้นะครับผมนี่จะเป็นชุดรูปแบบประมาณนี้เลยนะครับผมก็ชุดนี้นะครับ ไม่ถึง สองหมื่นนะครับผมนี่นะครับชุดนี้ไม่ถึง สองหมื่นนะครับผมก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถทักมาที่เพจ SC.Design ได้เลยนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม